งัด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 สวัสดีค่ะ สวัสดีแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านจ้า ตอนนี้สาวปีเข้ามาเที่ยวข้างในตรงลานแสดงนะคะลานแสดง โอ้ยดอกไม้คือสวยแท้ ปาดแอบแบลเบิ้ง แอบแบลมองดอกไม้สวยๆเบิ้ง พุ่นมองสวยๆพุ่น เออพุ่นเออมองพุ่มสวยๆพุ่น นั่นน่ะข้างหน้านั่นน่ะไม่เห็นติ นี่แหม่ นี่แหม่มานั่งแอบแบลมองนี่แหม่นี่แหม่ นี่นี่มองกลางนี่พอดี ไอ้นั่งแอบแบลหน่อย จะได้แคปไว้สวยๆโอ้สวยมาก
เอาหน้าหน้า
อ่ะนั่งลงนั่งลง
หน้า
นั่งลงนั่งลง
เอาลง
นั่งได้บ่
เอาลงเอาลงเอ็นผ่าติดเก่ง
จุดสิขาดบ่บ่เคียงดอกมานั่งลง
เอาลง
อ่ะเร็วๆ อ่ะนั่งแอบแบลเบิ้ง
เอาลงเอาลง เอาลงเอาลง
นั่งลง
เอาลงเอาลง เอาลงหันหน้าพี่อุ้ยหันนั่งดักกันเอาลง
หุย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 
เอาลงดิ
หุยหุยหุย
เอาลงดิ เออเอาลงเอาลง
ปุตตะนอปุตตะนอ
เอาไปเอาสวย เอาไปเอาสวย
ปุตตะนอ
เอาตานี่ละ
ปุตตะนอ
ตึง
เอาออกมาเบิ้ง อ่ะบนสูงบนสูง
เอาสูง
อ่าสวยแท้วิวแม่บนสูงบนสูง
เอาสูงเอาสูง สูงสูงสูงเอ๊ะ
สูงสูงสูง
สูง
สูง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  เออสวยมากนะคะโอ้โห
ดอกไม้ก้านเขากันกัน
สวยงามมาก
อ่ะ
เอออ๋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 ออย่าเปลี่ยนของเพิ่น เอาไว้ถ่ายรูปเลย อืม อร่อยค่ะอร่อย มานะคะแม่แม่มา มาเที่ยวมาถ่ายรูปได้นะคะ เอ่อตรงที่ลานแสดง สวยงามมากดอกไม้กำลังสวยเลย เอ้ยวิวสวยคักค่ะ ปะ
เดี๋ยวไปขนมก่อน
โอ้ยบ่หมดบ่แล้วตอนนี้
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว เอาดิ
คั่วน้ำอยู่ถอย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 ไปไปไปเอานมน้ำพ่อปะ
มามามา ไป
โอ้เดินตามพ่อต้อยๆเลย เพราะว่ามีขนม
เดี๋ยวกี่บรรทัดได้
ว่าขนมนี่บ่หอดบ้านดอกนี่หมดนี่ละแต่อยู่หมองนี่ละ แซ่บบ่ กินอีหยังบัดนี้
ตกเกีย
ฮานามิ
อย่าบายเสียพอหลายอู้เพื่อนหมด
โรยเพื่อนติ
บายแต่ขนมเนี่ย
เพราะว่าจังไดก่ออัน
โอ้ย บายแต่เสียพอเสียนหมด
มีเพื่อนต้องมีฮานามิ มาเดินเที่ยวตอน ตอนเย็นนะคะออกกำลังกายตอนเย็น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาถุงถุงเปล่าถุงขยะกัน
เอาทิ้งขยะก่อน
มาเฮ้ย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 
<laughs>
พอถุงเปล่าถุงดิ
จ้าสวยๆแน่ เร็วลูกเร็ว จ้าสวยๆ ท้องฟ้าสวยงามมาก จ้าก่อน
ใจสวยใจสวยใจสวย ใจดีใจสวย
สวยๆ
สวยสวยสวย ใจสวย ยัง
<laughs> ไหว้พระพิฆเนศนะคะพระพิฆเนศสามเสียน เก่ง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  มามาหลานขาผู้เดียวเลยวะ แซ่บหลาย ฝุ่น โมมใจลึบลึบลึบเลย โอ้ผุ่นไปอยู่น้ำช้างง่าเบิงย่านบ่ เห็นบ่เห็นช้างง่าบ่ผุ่น กระโปรงเพิ่นกระเหลี่ยมดีดีกระโปรงสีชมพู ผิวแว่นแว่นแว่น วันนี้วันแห่งความรักเลย สีชมพูอ่องต่องเลยนะ
จับไปดีไหม
หาเลาะนะคะหาเลาะหาเลาะ ก็อย่าลืมมาเป็นกำลังใจให้สาวปีด้วยนะคะ มากดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะ เข้ามาเบิ่งได้หลายด้วยค่ะเด้อเข้ามาให้กำลังใจกันเยอะๆนะคะ
ตั้งไง
เพื่อที่ว่าเราจะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปนะคะ โอ้ผุ่น ฝูงหนึ่งเพิ่นเสียงอยู่ในป่าผุ่นเห็นบ่ผุ่นพี่เป้ผุ่นโอ้ ผุ่นมีหอดนกเอี้ยงมาเลี้ยงช้างด้วยผุ่น เห็นบ่ นกเอี้ยงมาเลี้ยงช้าง ไปเลยเฮ้ยกระโปรงหล่น ที่ตรงนี้นะคะน่าออกกำลังกายมากเลยน่ามาวิ่งตอนเย็นนะเนี่ย ใส่รองเท้ามาวิ่งออกกำลังกาย
มีเวลาเรียน มองเรียนไปตาเรียนดีแต่ว่าบ่มีเวลาเรียน
แมน ทางนี่อู้เป็นอึดตืดพุ่น
มา
วิ่งอ้อมพระพิฆเนศนะคะ
มองไปตาออกกำลังกายดีขนาด
มาออกกำลังกายตอนเย็น
นะ
คือสิดีนี่แต่มีเวลานะคะ ไหน เราไปดูสิ เพื่อนที่ไหนมายืนรอเราอยู่นี่ เพื่อนมายืนรอดักหน้าเลย ตาเอ๋ตาเอ๋สวัสดีเพื่อนเพื่อนนะ <laughs> เนี่ยเห็นบ่เพื่อน
ตั้งด้วยกัน
ช้างเจอช้าง
ตั้งคนต้องห้อนเดือดเลย
ช้างเพื่อนบ่ฮ้อนแดดเด้
กินหยาน้ำ
เออบ่ขนาดบ่ได้กินหญ้าก็ยังอ้วนเนาะเฮ้ยเฮ้ยพี่ปีเห็นน้องบ่นั่นเฮ้ปีเห็นน้องบ่มันบ่มีน้ำ
อันนั้นเขาก็เปิด
<laughs> น้ำแห้งอ่างแล้ว โอ้บายบายบายจับเบิงโอ้จับเบิงจับเบิงเออสัมผัสเบิงใส่ใส่ใส่สัมผัสเบิงคือตัวหน่อยแท้คือไปอยู่สูงแท้เออ
น้องน้ำโม่ป่ะน่ะ
แม่นบ่แม่นน้องนโมบ่ฮะใช่น้องนโมไหมสงสัยยังสงสัยอยู่
น้องน้ำโม่ของเกี่ยวตาคือขาเงาคือเกี่ยวตา
<laughs> เอ้ยเอ้ย
อ่ะ โอ้ดิสร้างง่ายไง
ขอจับแน่ขอจับแน่ขอจับแน่ค่ะ
เอามันตัวใหญ่ มันตัวใหญ่ได้บ่
ขอจับแน่ค่ะ
จับไม่ได้ค่ะไอ้
เจ้าซื้อจังไดนอ
กระโปรงเบียงแล้ว
เออเอาจับเบิ้งลูกเออซื้อจังไดค่ะผู้บ่าวถามเบิ้งไปหยัง
ผู้ผู้ผู้ว่าวง่ายเงา
ผู้บ่าวง่าเง่าถามเบิ้งผู้บ่าวซื้อจังไดเจ้าคืออ้วนคืออ้วนคือพี่แท้ขนาดเจ้ายืนตากแดดเจ้าบ่ได้กินหญ้ากินน้ำเจ้าก็ยังอ้วนเนาะ
ว่าวง่ายเงาอยู่พุ่น ว่าวง่ายเงา มาพี่มาพี่จะไปจกแต่น้ำ โอ้ยดูเออเออไปผู้บ่าวมั้ง
<laughs> พูดอ่ะ
พูด
พูดอ่ะอุ้ยอุ้ยอุ้ยสัมผัสอีก
พูดผู้บ่าวยังเว้นจะน้อยปล่อยปล่อยน้ำได้น้ำเลย
<laughs>
มีสายยางมันฉีดน้ำไปพร้อม
เออเก่งเก่งเก่ง
ใจสวยใจสวย เสียงมาน้องหวานหวานหวานนะครับ
สุดหวานละตินั่น
ทุกวันเอาย่อสวยถอดใส่บัวสวยถอดใส่บัวสวยหน่อย
เต้งเหลืองเต้งเด้งเต้งเหลืองเต้งเต้งเหลืองเต้งเต้งเหลืองเต้ง
ถอดใส่บัวสวย ถอดใส่บัวสวยเร็วเร็วเอาเต้นสวยเต้นสวยเต้นสวยเออโยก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 มาดิมาดิ
เฮ้ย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 สิชวนน้องเต้นติเฮ้ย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 
โยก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  โยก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 
เออฮอนลาฮอนฮอนลาฮอนลาฮอนลาฮอนโอ้ฮอนลาฮอนเร็วเร็วเร็ว
เออโอ้ยโอ้ย เอาโยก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 เออดีใจจังดีใจจังมีเพื่อนมากเลย
ฮอนลาฮอนลาฮอนลาฮอนเถอะฮอนลาฮอนเออฮอนลาฮอนกระโปรงเดือนมาหนาเร็วฮอนคักพูดภาษาบ่มีเอวฮอนลาฮอนลาฮอนลาฮอนแต่แหลนแต่แต่แหลนแต่
มานี่มานี่
แต่แหลนแต่แหลนแต่แหลนแต่แต่แหลนแต่เฮ็ดแต่แหลนแต่เฮ็ดเฮ้ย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 โอ้
เต้นดีเต้นสวยเต้นสวยเต้นสวยดีใจดีใจวันนี้ได้มาเที่ยวเดี๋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 ยวมากินช้อปปิ้งมากินขนม ไปดิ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 
มาออกกำลังกายนะคะ
เต้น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 นี่เอามามาดิมาดิ
โย โยโยโยตึงตึงตึงเจาะตึงจึงเจาะ
มาดิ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  เฮ้เฮ้เฮ้ไปไหน
ตึงจึงตึงเจาะตึงจึงเจาะ
ไปตามมวนได้ไหม
อู้
สาวมารับวงเนี่ย สาวรับวงเนี่ยเต้นสวย
อายุสิบห้าก็มาเป็นสาวลำวงเออมาใส่กระโปรงวับวับแบมแบมเฮ้อเฮ้อใส่สลัว
เต้นสวย เฮ้ยไปเลย เฮ้ย เดี๋ยว ถอยถอย
โอ้ จักอยากเต้นจักบ่อยากเต้นเนาะ มามามา
เอาเต้นสวยสวยสวยมาลังมาป้ามาเที่ยวเดี๋ยวมาป้ามาช้อปปิ้งเดี๋ยวเอาเต้นสวยเต้นสวย
เยอะเยอะเยอะเฮ้ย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 
เอาเฮ้ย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 เอายกสวยยกสวยยกสวยใส่เอวใส่เอวใส่เอวเออใส่เอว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 สวยสวยเฮ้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 ยมา
อืม อืม
อาจารย์ด้วยอาจารย์ด้วยอาจารย์ด้วย มานี่มานี่
มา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 เดี๋ยวแม่ป้ากลับบ้านแล้ว
ไป
อ่ะปิดคลิปก่อนนะค่ำแล้ว
ทำแล้ว ใจสวยใจสวยขอบคุณแม่แม่ด้วยขอบคุณแม่แม่ด้วยคุณแม่จิ๋วขอบคุณแม่แม่หลายๆ
สำหรับคลิปวิดีโอนี้ขอบคุณมากๆนะคะถ้าชอบคลิปวิดีโอนี้ก็ กดไลค์กดแชร์นะคะกด
ด้วยใจสวย
subscribe นะคะกดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ใจดีใจดี
ดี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 
ใจสวยใจสวยดีใจสวย
งามงามลูกงามงาม
ใจสวยขอใส่บัวดี ใจดีมานี่มานี่ ใจดีใจดี ใจสวยขอใส่บัวสวย เอาเลยบัวสวย
อืมจำนั่นละ
ฮะ บาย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 
บ๊ายบาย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 
บาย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 
อยู่อยู่อยู่
มา มาดี
เจอกันใหม่ค่ะ